ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง axis auto ของผม วันนี้ผมจะพาคุณไปเจอกับสิ่งที่จะทำให้คุณต้องทึ่ง นั่นก็คือ Isuzu BUDDY ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดตอนแรกที่มองดูมันอาจจะดูเหมือนเพื่อนคู่ใจคันเล็กๆที่เรียบง่ายแต่บอกเลยว่าอย่าหลงชื่อ Buddy เพราะนี่ไม่ใช่แค่รถธรรมดาแต่คือแพ็กเกจความเซอร์ไพรส์ทางวิศวกรรม จาก Isuzu ที่ดีเกินกว่าที่คุณจะจินตนาการได้จริงๆ และเมื่อคุณได้เห็นว่ามันทำอะไรได้บ้างคุณแทบไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลยทีเดียว ปกติแล้วคนส่วนใหญ่จะคาดหวังว่า Isuzu จะทำแต่รถกระบะรถบรรทุกหรือรถเชิงพาณิชย์สุดแกร่งแต่ครั้งนี้พวกเขากลับเปลี่ยนเกมไปเลย Buddy ไม่ใช่แค่รถเล็กทั่วๆไปแต่มันถูกออกแบบมาให้เป็นเพื่อนคู่ใจที่แท้จริง ขนาดกระทัดรัดคล่องตัวขับสนุกและอัดแน่นไปด้วยฟีเจอร์ที่บอกตรงๆว่าล้ำหน้ากว่ารถในคลาสเดียวกันแบบสุดๆ และที่สำคัญที่สุด มันยังคงไม่ทิ้งความแข็งแกร่งในแบบฉบับ Isuzu เลยแม้แต่น้อย เริ่มกันที่ดีไซน์ก่อน Buddy สองพันยี่สิบหก ดูสดใส และทันสมัยไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ กระจังหน้าดุดัน เส้นสายตัวถังที่โค้งมนแต่เฉียบคมทำให้มันดูโดดเด่นบนถนนในเมืองถึงจะเล็กกระทัดรัด แต่ถ้ามองดีๆ จะเห็นดีไซน์ที่บ่งบอกถึงความทนทาน ไม่ว่าจะเป็นช่วงสั้นๆหน้า หลังซุ้มล้อแข็งแรงหรือความสูงใต้ท้องรถที่มากกว่าที่คิดเหมือน Isuzu เอาความหรูแบบรถเมืองมาผสมเข้ากับ ดี เอ็น เอ สายลุยได้อย่างลงตัว และนี่คือจุดที่ทำให้คุณทึ่งยิ่งกว่าเดิมเทคโนโลยีที่ซ่อนอยู่ใน Buddy คือสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดจาก Isuzu ก้าวเข้ามาในห้องโดยสารแล้ว คุณจะเจอกับคอกพิทดิจิทัล หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ รองรับสมาร์ทโฟนเต็มระบบพร้อมระบบช่วยขับที่ทำให้ชีวิตประจำวันง่ายขึ้นสุดๆ ไม่ว่าจะเป็น Lane Keeping Assist Adaptive Cruise Control ระบบเตือนการชน ทั้งหมดนี้เป็นมาตรฐานในรถที่คนอาจจะคิดว่า แค่เล็กและเรียบง่าย แต่นี่แหละคือความชอบของจริง แล้วเรื่องสมรรถนะล่ะ นี่คือสิ่งที่ทำให้ Buddy ไม่ใช่แค่รถน่ารักน่ารักแต่มันเอาจริง ได้ด้วย Isuzu เลือกใช้เครื่องยนต์ไฮบริด ประสิทธิภาพสูงประหยัดน้ำมันสุดๆ สำหรับการวิ่งในเมืองแต่ก็แรงพอสำหรับทางไกลหรือแม้แต่ทริปผจญภัยในวันหยุดแถมยังมีข่าวลือว่าบางรุ่นอาจจะมาพร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ ถ้านี่เป็นเรื่องจริงลองจินตนาการดูสิครับว่าคุณสามารถพา Buddy ของคุณออกนอกเมืองขับลุยเส้นทางที่ไม่เคยไปโดยไม่ต้องกลัวติดหล่มหรือไปไม่ถึง สิ่งที่ทำให้ผมทึ่งที่สุดก็คือเรื่องพื้นที่ใช้สอยรถเล็กส่วนใหญ่จะอึดอัดแต่ Buddy จัดการเรื่องนี้ได้ฉลาดมาก ภายในกว้างกว่าที่คาดไว้แถมเบาะยังปรับพับได้อเนกประสงค์พอพับแล้ว มันเปลี่ยนจากรถเล็กธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นรถสาย และสไตล์ที่พร้อมสำหรับแคมปิ้ง ทริปถนนหรือแม้แต่การบรรทุกของในชีวิตประจำวัน แต่ไฮไลท์ใหญ่ที่สุดคือราคาที่ Isuzu ตั้งเป้าไว้ Buddy จะมาในระดับราคาที่เข้าถึงได้ง่าย ไม่ว่าคุณจะเป็นวัยรุ่นคนทำงานครอบครัวหรือแม้แต่หารถคันที่สองราคานี้คือคำตอบแต่สิ่งที่ได้กลับมาคือฟีเจอร์และคุณภาพที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนขับรถพรีเมียมรถที่ให้ความคุ้มค่าแบบนี้บอกเลยว่าเจอไม่บ่อย และนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้ Buddy พิเศษจริงๆ เมื่อรวมทุกอย่างเข้าด้วยกันดีไซน์ที่โดดเด่น เทคโนโลยีอัจฉริยะสมรรถนะที่เกินตัวและความเป็นรถใช้จริงได้ทุกวัน Isuzu BUDDY สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่แค่รถแต่มันคือเพื่อนคู่ใจที่แท้จริงรถที่สนุกขับเพลิน และพร้อมทำให้ใครก็ตามที่คิดว่ารถเล็ก ไม่น่าตื่นเต้นต้องเปลี่ยนความคิดไปเลย และนี่แหละครับคือเสน่ห์ของ Buddy มันคือรถที่ทำให้คุณยิ้ม ตั้งแต่แรกเห็นแต่พอได้ลองขับจริงมันจะทำให้คุณทึ่งแบบคาดไม่ถึงมันไม่ใช่แค่รถที่ดี แต่มันคือรถที่ดีจนน่าตกใจ ถ้าคุณดูมาถึงตรงนี้ผมอยากถามหน่อยครับ คุณจะไว้ใจให้ Isuzu BUDDY เป็นรถคู่ใจ ประจำวันของคุณหรือเป็นรถสำหรับทริปผจญภัยสุดสัปดาห์ของคุณไหม คอมเมนต์บอกผมด้านล่างได้เลยนะครับ ผมอยากรู้ความเห็นของทุกคนจริงๆว่าคิดยังไงกับการเคลื่อนไหวครั้งใหม่ของ Isuzu ครั้งนี้ ขอบคุณที่รับชม axis Auto อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการรีวิวรถใหม่ๆ ที่น่าตื่นเต้นและอย่าลืมดูวิดีโอต่อไปของเรา เพราะถ้าคุณคิดว่า Buddy ทำให้คุณประหลาดใจแล้วรถคันต่อไปที่จะมาแนะนำจะทำให้คุณอึ้งยิ่งกว่านี้อีกครับ